คลิปต่อไปนี้สามารถเบิ่งได้ทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดี ผู้ใดที่กำลังนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวก็ฝากแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำด้วยนะจ๊ะ Kaikay ฟรีสไตล์ บายอีสาน
กราบสวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับรับตอนเข้าสู่ช่อง Kaikay ฟรีสไตล์บายอีสาน ดำเนินรายการโดยนางจูนเนาะจ้า มื้อนี้นางจูนก็สิพาพี่น้องไปเที่ยววัดท่ากระบือเนาะจ้า เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันอีกทีนึงเนาะจ้าว่าวัดนี้สิสวยงามส่ำใดเนาะจ้า เดี๋ยวตอนนี้นางจูนก็ขอเดินทางก่อนเนาะจ้า ไปกันเลยจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชมหลังจากที่เฮาเดินทางมาสักพักแล้วเนาะจ้า ตอนนี้นางจูนก็กำลังจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนเนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วเนาะจ้า วัดท่ากระบือนี่ ก่อนที่จะถึงนี่มันก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งเนาะจ้าที่ถือว่าเป็นวัดชื่อดังในแถบนี้เลยก็ว่าได้เนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้นางจูนก็บ่ได้พาท่านผู้ชมมาวัดนี้เนาะจ้า เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวนางจูนสิพามาเนาะจ้า วัดนี้ก็คือวัดท่าไม้จ้า แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้มาวัดนี้เนาะ เดี๋ยวก็เดินทางกันต่อเลยจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้นางจูนก็ใกล้จะถึงวัดแล้วเนาะจ้า สองข้างทางนี่ก็เต็มไปด้วยธรรมชาติเนาะจ้า ก็เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้านิยมเฮ็ดสวนกันเนาะจ้า ก็เป็นบ่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้หรือว่าสวนผลไม้เนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม หลังจากที่เราเดินทางมาสักพักเราก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะจ้า อันนี้ก็คือ วัดท่ากระบือหลวงพ่อรุ่งเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็น องค์ปู่ถือว่าองค์ใหญ่ องค์หนึ่งเนาะจ้าในจังหวัดสมุทรสาครหรือว่านครปฐมเนาะจ้ะ หลังจากที่เรามาถึงแล้วเนาะจ้า อันดับแรกที่เราสิเฮ็ดก็คือ ไปถวายสังฆทานก่อนเนาะจ้ะ ก็ไปกันเลยจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปถวายสังฆทานก่อนจักแป๊บหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม หลังจากที่เราถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เพิ่นก็จะมีพิธีรับพรกรวดน้ำเนาะจ้า หลังจากกรวดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปไหว้องค์ปู่องค์ใหญ่ข้างบนกันเนาะจ้า พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็มาซื้อธูปเทียนดอกไม้ก่อนเนาะจ้า เพื่อที่จะขึ้นไปไหว้หลวงปู่องค์ใหญ่เนาะจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่เนาะจ้า เพราะว่ามันบ่แดดเนาะจ้า ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาเดินทางขึ้นไปไหว้องค์ปู่กันเลยเนาะจ้า คนนี่ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุดเนาะจ้า ท่านผู้ชมจ้า เดี๋ยวนางจูนขอตัวไปไหว้องค์ปู่สักแป๊บหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศรอบๆเนาะจ้าว่าเป็นแบบใดเนาะจ้า เอาหลังจากที่ไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็นไก่เนาะจ้าที่เขาเจ้าเอามา น่าจะเป็นแก้บนเนาะจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะจ้ารอบๆวัดเนาะจ้า ก็มีรถเดินทางมาเรื่อยๆเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้นางจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ท่านผู้ชมถ้าอยากมีให้นางจูนแก้ไขคลิปตรงใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เนาะจ้า เดี๋ยวนางจูนสินำเอาไปปรับปรุงเนาะจ้า มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า